แหมเมนูสุขภาพวันนี้พี่ป๊อปขา
ครับ อา
วันนี้เป็นของดีค่ะคุณผู้ชมพี่ป๊อปนำมาเสิร์ฟเราเป็นเมนูอะไรคะ
ของดี ดีมาก เป็นปลาอินทรีสดนะครับแล้วเอามาย่างแล้วก็ทานกับหอมแดงซึ่งเป็น่ยำหอมแดงที่แบบว่า
ค่ะอืม นี
เปรี้ยวๆเค็มๆแบบชูรสชาติ
ค่ะ
ตัดตัดความเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นของที่ย่างๆเนาะแล้วก็
อืม อืม
เอายำเนี้ยมาช่วยในเรื่องของการตัดเลี่ยน
อ่าดีเลยโอ้โหน่าทานมากแล้วเรามีวัตถุดิบอะไรบ้างคะพี่ป๊อป
อืม วัตถุดิบของเรานะครับวันนี้ก็คือเนื้อปลาอินทรีสดครับอ่าเราก็ให้เขาสไลด์มาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะอืม
แล้วก็ตัวยำ
อืม
ยำก็คือเราใช้หอมแดงครับ
ค่ะ
เราใช้เป็นหอมแขก
อ๋อเป็นหอมแข
อืมหอมแขกนะครับแล้วเรามายำแบบไทยๆเลยครับมีน้ำปลามะนาว
ก อืม อื มอืมแซ่บมาก
นะครับแล้วก็พริก
ค่ะอืม
อ่าพริกขี้หนูซอยนะครับแล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวหรือบางคนแบบว่าเอ่ออยากจะแบบให้แบบสีมันขาวๆนวลๆก็อาจจะเป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะครับนี่เราก็มาให้ดูเป็นสองแบบแต่วันนี้เราจะย่างด้วยเนย
อืม น้ำตาล ค่ะ อ๋อ อืม อ๋อ
อ่าเนยก็เป็นเนยเป็นเนยเค็ม
ค่ะ
นะครับซึ่งแบบว่าเดี๋ยวเราจะมาย่างกันนะครับแบบว่าอาจจะใช้แบบเวลาสักนิดนึงแต่ว่าให้มันแบบย่างแบบกรอบๆนอกนุ่มในเนาะ
อืม ค่ะอืม อืม วิน่าทานมากจริงๆปลาอินทรีคือแบบโปรตีนสูงมากใช่ไหมคะพี่ป๊อป
อืม ใช่โปรตีนสูงสูงมากครับแล้วก็เป็นแบบเป็นอ่าเป็นอ่าเขาเรียกเป็นปลาทะเล
อืม ค่ะ อ่าใช่ไขมันต่ำ
อ่า ไขมันต่ำบำรุงสมองด้วย
เหมาะกับผู้เออเหมาะกับผู้สูงอายุอุปลานี่ได้เรื่องของสมองอยู่แล้ว
อืม ใช
อื่ มแล้วไหนจะมียำก็มีหอมอีก
ครับอาหอมใน
ทำให้โล่งจมูกเลย
โล่งจมูกก็คือแบบตอนนี้ระบบภูมิคุ้มกันเราแบบบางทีเราเจอพวกเอ่อเขาเรียกอะไรนะโรคระบาดเยอะเนาะช่วงเนี้ยครับ
เออ อืมอืมใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็เราได้แบบเขาเรียกมีผลกระทบกับระบบหายใจของเราเราก็ต้องหอมแดงเลย
ใช่ ถูกต้อง
แล้วเพิ่มความแบบเขาร้อนแรงหน่อยเป็นหอมแขกเลยเออ
หอมแขกเลย
แต่จริงๆแล้วพอยำปุ๊บหอมเนี่ยมันก็
<laughs> ค่ะ
drop ความเป็นความฉุนของมันลงไป
อืมอ่าดีเลยอ่ะเราทำเลยไหมคะพี่ป๊อป
นะครับ อา ได้เลยครับ
ค่ะเดี๋ยวเราเอาเนยใส่
เดี๋ยวตั้งไฟนะครับตั้งกระทะพอร้อนสักนิดหนึ่งอาจจะแบบไฟกลางๆเพราะว่าปลานี่ก็สุกเร็วด้วยนะสุกง่ายด้วยเดี๋ยวเราเอาเนยลงไปไปทานิดหนึ่ง
ค่ะ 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 จริงๆป่านนะเป็นคนชอบทานแบบปลาอินทรีทอดมากเลยพี่ป๊อปแต่ว่าวันนี้เราเพื่อสุขภาพ
อา เพื่อสุขภาพ
เราเลยไม่ทอด
ครับ
ย่างเอา
ย่างเอา
ค่ะ
วันนี้เราก็ได้มาสองชิ้นพอดีเลยคนละชิ้น
อืมใน
อา
ชิ้นหนาด้วยค่ะพี่ป๊อป <laughs> เออ
ชิ้นหนาด้วย เราชอบตรงที่มันมีความแซ่บของยำ
ค่ะ
ยำหอมแดง
อ่าใช
อื่มเอาเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเติมอ้าวเดี๋ยวเอาปลาย่าง
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะใส่สมุนไพรแบบฝรั่งฝรั่งลงไปด้วยก็คือ
อื ม
โรสแมรี่
โรสแมรี
อื่ม
อ่าใครมีก็ใส่มาได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
หอมโรสแมรี่ค่ะ
หอมเลย อ้าวเดี๋ยวพี่ช่วยนี้
ค่ะ
อ่าขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เอาโรสแมรี่วางลงไปเลย
สวยงาม
อืมเอาเนยตบลงไปนิดนึง
จริงๆใครแบบมีผักอะไรเนาะพี่ป๊อปนะ
ครับ
เนี่ยอย่างพอดีมีโรสแมรี่พอดีก็เลยเอามา
ใช่เอาเอามาผสมได้
ผสมได้เออหรือว่าใครมีผักอย่างอื่น
ผักพื้นบ้านเราก็ได้
ก็ได้ใช
ได้ได้ก็แบบอาจจะมีแบบตะไคร้อ่าเอามาวางให้มีกลิ่นหอมระเหยของมันนะครับ
่เออ ค่ะ อ่าอื มใครชอบอะไรก็วางอันนั้นไปเออ
วางนั้นใช่ครับ
หรือว่ามีอะไรก็วางอันนั้นแทนได้
ใช่
ค่ะ
เนี่ยเราก็ย่างให้มันสุกในขั้นหนึ่ง
โอ้โห น่าทานมากอะ
หอมขึ้นเลย
พี่ป๊อปคะเราจะดูยังไงว่าเอ๊ะสุกแล้วบางทีต่างเคยนะคะข้างนอกสุกอ้าวพอหั่นไปข้างในไม่สุก
อืม อืม
อืม
อันดับแรกเลยเราคือว่าเวลาเราออกจากตู้เย็นเราต้องพักไว้ก่อน
ค่ะ อืม อื
นะครับพักก็คือแบบว่าให้ให้ตัวน้ำแข็งละลายให้สนิทก่อนนะครับแล้วเราถึงค่อยมามาทำการแบบทำความสะอาดมันนะครับอาจจะล้างทำความสะอาด
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม อืม
แล้วก็ดูเรื่องของการย่างการย่างก็ดูแบบว่า เราจะดูเนื้อ
ค่ะ
บางทีแบบว่าข้างในไม่สุกเราก็ต้องอาจจะดูดูเอ๊ะเขาเรียกอะไรนะ
อืม
ดู ดูดูภายนอกของมันอะ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าเวลาย่างแล้วเนี่ยมันมีเอ่อเริ่มเริ่มผิวผิวปลาเริ่มขาวเริ่มแบบเริ่มมีเอ่อความแบบเขาเรียกเกรียมๆหน่อยๆอืม
ค่ะ เกรียมๆนิดหน่อยอืม
เพราะเนื้อปลาเนี่ยเราหั่นสไลด์แต่พอเหมาะ
อืมอืมอย่าไปอย่าไปหนาเยอะมากอืม
นะครับมันก็จะแบบ ใช่แล้วไฟเราใช้เป็นไฟแบบเออเขาเรียกอ่อนถึงกลางอย่าไปแรงมากเพราะแรงมากเนี่ยข้างนอกใช่ข้างนอกไหม้ข้างในไม่สุกอืม
อ่อนๆอืมค่ะ เดี๋ยวข้างในไม่สุก <chuckles> ค่ะ อืม
เนี่ยแล้วเราโรสแมรี่ ทับลงไปเลย
อาก็จะมี
ดับดับกลิ่นมันหน่อยนึง
จะได้มีกลิ่นโรสแมรี่เข้าไปอา
หูกลิ่นหอม อืม นิดนึง เนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะกลับอีกรอบนึงแล้วก็อาจจะวางเฉียงให้แบบเกิดลายเป็นเป็นเป็นตารางนิดนึงนะครับ
ค่ะ อืม อืม
เดี๋ยวเราย่างสเต็ก
นี่พี่ป๊อปคะ
โอ้โห หอมมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ทานได้แล้วอะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไปวางที่จานก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาทำน้ำยำกัน
ค่ะ ได้เลยอา
นะครับ อืม
อืม
โอเค อ้าวเรามาเริ่มทำน้ำยำกันครับ
รอไม่ไหวแล้วค่ะคือหอมมากค่ะ <chuckles>
รอไม่ไหวแล้ว น้ำยำก็ง่ายๆ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวปรุงรสด้วยน้ำปลาก่อนอ่าน้ำปลานิดนึง
น้ำปลา
นะครับน้ำมะนาว อ้าว
ค่ะอา
นี่มะนาวนะครับแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลนิดนึง
มะนาวแล้วก็น้ำตาล ค่ะ
แบบพอให้แบบว่ามีแบบรสตัดรส
อืม
อ่าครับ ช้อนนั้นช่วยก็ได้ครับ อืม
ให้ละลายไปนะคะพี่ป๊อปอา
ให้ละลายครับ ชอบเผ็ดไหมครับ
ชอบเผ็ดไหมชอบค่ะ
อ่าพริกเลยครับ อ้าวชอบเผ็ดใช่ไหมครับพริกเลยครับหมดเลยเนาะ
งามาค่ะ
ครับ
โอ้พริกลอยเลยค่ะ
โอ้ ครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยเผ็ดเพราะว่าหั่นไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดแบบโขลกมาจะใช่
อาใช่ก็จะเผ็ดมากนะคะ
ต่อไปก็คือ หัวหอม
ค่ะ
หอมแขกนะครับหอมแดงแขก เดี๋ยวเราใส่ไปหมดเลยเพราะเราจะใช้แบบแบบยำโอเคครับ
ค่ะ
อ่า
นี่
นี่เรียบร้อย
อุ๊ย น้ำจะพอใช่ไหมคะพี่ป๊อปอา
พอครับแต่เป็นแค่ยำเหมือนยำ
นี่อาได้ไหมคะพี่ป๊อป
อ่าไว้ตัดไว้ตัดเลี่ยนกันได้เลยครับ
ใช่ อา
อ่า ชิมนิดนึง
อืม อร่อยไหมคะ
อืมใช้ได้เลยครับ
ค่ะ
แบบว่ารสจัดจ้าน
อืม
อ้าวคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ถ้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟพร้อมกับปลาที่เราย่างไว้นะครับ
อุ๊ย โกตั๋นพร้อมทานมากเลยค่ะ
อืม อ่าแล้วโรยด้วยพาสเล่นะครับ อืม
อืม
อ่า
นี่
นี่สวยงาม ได้เลยครับ
อื้อฮือพี่ป๊อปเสร็จแล้
อ่า เรียบหอมมากเลยนะครับอืม
ว ค่ะพร้อมทานนะคะ
พร้อมทาน
ปลาอินทรีสดย่างยำหอมแดง
ใช่ได้สรรพคุณนะครับหอมแดงช่วยอะไรเอ่ย
ค่ะ อาหอมแดงก็แน่นอนเรื่องของภูมิคุ้มกันแล้วก็
อืมระบบหายใจ
ระบบทางเดินหายใจ
ใช่ครับปลาอินทรีก็เป็นโอเมก้าทรีสูง
ค่ะ ใช่
ครับ
เห็นว่ามีโอเมก้าหกด้วย
อ้อหกด้วยอ่า
ใช่แล้วก็โปรตีนสูงแน่นอน
เออบำรุงสมองแน่นอนนะครั่บเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่า
ใช ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
มาร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ สุขภาพดี ที่ H-Zone H-Zone โซนสุขภาพดี